มาตัดไม้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแกล้งคนกันครับนะครับ รอให้มันตัดไม้นะครับ
อุ้ยไม้ครับไม้ครับเดี๋ยวเขาไปตัดไม้ก่อนครับ
ตัดสิ
เอื้อ
บีมเดินตามมานี่เร็วเร็วมานี่
กับดักเชื่อแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กับดักมานี่ เดินตามมา ตามมา อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ้าวระเบิดแล้วไม่เป็นไรช่างมัน
ใหญ่มากแบบไหน
เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
ใหญ่ปานไหนมาดูด้วย
ดูบีม กดสิ กดปุ่มที่มันจะมีอะไรออกมา เราจะบินได้ เราเป็นคนบินได้คนแรกของโลก ฮ่าฮ่า ไม่เห็นตลกเลยวะ บีม เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง นู่นนู่นต้นไม้อยู่ตรงนู้นนู่นเต็มเลย ไปตัดไป ไหนวะ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนู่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 นตรงนู้นนู่นเดินตามทาง ไป เดินตามไป นั่นแหละ นั่นแหละ เดินไปนี่ เดินตามมานี่เร็ว มา
มึงคนเอามาเองนะโถ
เดินตรงไปเลย
ว่าน้ำอะไรเนี่ยอยู่ในตู้วางเปิด
อะไรวะ
มันเอาเองกูก็ไม่ดู
อ้าวคุณมาทำไมตรงนี้นะ
โอ้ นักเลงนี่หว่า
มึงก็ไปหาขุดต้นไม้สิ
ไปไหนมาหน่อย
นู่นหน้าป่านู่นหน้าตรงนู้น บัวลอยจะบัวลอย
ไอ้น้อยรูปรอไหมเว้ย เป็นพ่อหรือเป็น ปู่ เป็นพ่อหรือเป็นปู่ โอ้เก่งจัง
บีมเดินกลับมา นู่นกูเจอเลเวลนั่นเต็มเลย
เออ
เราเจอเลเวลแล้ว เนี่ย ขอมั่ง
เอื้อเต็มเลยเว้ย
ลืมมาเขียนทีว่า นี่คือการผิดพลาดครับ ไปตัดไม้ต่อไป อันนี้ ดินหินอะไรไม่รู้
น่าเกลียดเกิน
เออไม้อยู่ไหนวะ
โอ้ยเอาของขายของที่เนื้อทีเดียวกูก็นึกว่าจะเจอกูแต่มึงอ่ะ
โอ้ไง
กูก็มัวแต่คุยแต่ของ
เชื่อมเลย
มันเชื่อมเสียงล้วนวะ
ไปดู
ฝาเปิดด้วยฝาเปิด ยังไม่ได้เสียบไฟมืดหน้าตามัว
ตัดเสร็จยังอะ
ไปแล้วครับ
ได้แต่
นี่แหละครับ
ยังไม่เสร็จเลยอันนี้อะไรไม่รู้
ก่อนนั้นอีกแล้วก่อนจะทำอย่างนี้อีกนะ ก่อนตั้ง
แต่แล้วนะ จะให้แก เฮ้ย นี่มึงเล่นกันไหมเว้ย
เล่น
เลิกไปเด้อกูมืดแล้วกูจะเสียบไฟแล้ว แล้วก็อาบน้ำกันได้แล้วบ้าน
ไม่อาบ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 ยังไม่อาบ วันนี้นอนบ้านจ๋าอาบนู่นอ่ะ
ชี้ก่อนเถอะ
นี่เบี้ยเจอเลเวลอีกแล้วมานี่เร็ว
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ยเรือเรื่อยๆ
อย่างเดียวหรือ
นั่นข้าทำประตูให้แล้ว
ไหน
เดินเลยเลย
ตัวอะไรมันเล่นกันแบบไหนนะ
ไปเดินเข้าไป
เฮ้ย
เลเวลอะเลเวลเต็มเลย
โอ๊ะอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยทำไมเป็นรูเลยวะ
ไม่รู้สินะ เป็นรูทำไม
เลเวลขาวอ่ะ เอื้อ
บีมนายเป็นไรอะ ทำไมคุณมีเลเวลเยอะจังเลยอะ ทำไมคุณมีเลเวลด้วย
นี่แหละมืดแหละ
บีม บีม แกล้ง
ง่าย